สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพูดถึงปัญหาเจ้า Ruger นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Ruger ดับเบิลยู อี นะครับซึ่งแพลตฟอร์มมันใช้กับพวก เค ดับเบิลยู ซี เค ดับเบิลยู เอ ได้ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เค ดับเบิลยู ซี มั้งเนาะเออคราวนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าหรอกพี่พี่ที่สื่อการโทรมาปรึกษาว่าเฮ้ยมีปัญหาว่าคือเขาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาดันแล้วมันไม่ยอมกลับโบคันลังเนี่ยมันไม่ยอมกลับมันอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยถ้าเราปลดแมกกาซีนนะปึ๊บ ดึงกลับข้างหลังปึ๊บมันจะเด้งกลับได้แต่ว่ามันเกิดอยู่ว่าของเขาอะพอแขวนอยู่อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม ปุ๊บเขาดึงกลับแล้วมันไม่กลับแก้ยังไงครับจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนเล่นบีบีกันแล้วเราก็ดูไดอะแกรมมันหน่อยว่ามันทำงานยังไงนิดนึงนะครับคือว่ามันจะมีตัวคันแขวนสไลด์อยู่ด้านข้างนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับมันไม่เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งเราสามารถปลดได้อันนี้คือต้องปลดต้องมีลูกมันถึงจะปลดได้ไงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยบังเอิญมันมีปัญหาคือมันดันขึ้นแล้วมันมันไม่ยอมเด้งลงนะครับคือมันจะมีตัวนี้เห็นนะตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปดันไอ้เหล็กข้างอีกข้างหนึ่งนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูวิธีแก้นะครับใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กนี้นะครับนี่เสียบไปด้านข้างนี้นะค่อยๆแซะมันลงไปด้านขอบนะครับแล้วกดมันจะมีเหล็กอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปนิดนึงนะครับกด ผมมองไม่เห็นนิดนึงอ่ะเห็นไรละกดปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งกลับได้ นะครับมาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับดันเจ้าตัวนี้ไปข้างหลังนิดนึงนะครับบิดตัวนี้นะครับบิดลงมานะครับ เปิดฝานี่นะครับ กดเจ้าตัวนี้นะครับกดปุ๊บนะครับค่อยกดกดนี้นะกดปุ๊บแล้วดึงออกมาข้างหลังอ่ะดึงมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับไอ้เจ้าตัวปัญหาที่ว่าเนี่ยมันคือเจ้าเหล็กตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูมันอยู่ตัวนี้นี่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวปัญหาคือมันมันเข้าไปแขวนเดาว่าที่พี่คนนั้นโทรมาว่ามีปัญหาเนี่ยคาดว่าสปริงตรงเนี้ย มัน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 อาจจะหลุดไปแล้วนี่ตรงนี้มันหลุดไปแล้วมันเลยไม่เด้งขึ้นมันมาปุ๊บมันไม่ยอมเด้งลงไงขึ้นแล้วมันไม่ลงนะครับก็เลยเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะเกิดจากว่าลูกค้าพยายามไปดัน ไปดันไปดันอ่าลูกเลื่อนมันมาข้างหน้าแล้วมันอาจจะงอก็ได้นะครับก็กดกดเจ้าตัวนี้ลงมาปุ๊บก็จบนี่ไงเพราะว่าเวลาลูกมันหมดใช่ไหมเจ้าตัวไอตัวที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะไปดัน ดูนี่ดูนี่ดัน เห็นไหมจะดันขึ้นมานี่เห็นไหม ตัวนี้เห็นไหม แล้วมันก็จะไปขัดกับเจ้าตัว ตัวด้านข้างโบด้านข้างนี้มามาดูกันนะครับเวลาประกอบกับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องหนึ่งอันนี้เสร็จไอชุดนั่นเดี๋ยวค่อยประกอบกับ นะครับปึ๊บนะครับกดเจ้าตัวนี้กดนะครับกดปึ๊บ เลื่อนเข้านะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ ดันไปข้างหน้านิดดันข้างหลังนิดนึงนะครับปึ๊บ นะครับเอาเจ้าตัวนี้ใส่นะครับเอาด้านนี้เข้าอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าเบิร์นถ้าสอนถอดแล้วไม่ไม่สอนประกอบกับโดนด่าครับในเน็ตเออดีเนาะ <laughs> ชีวิตโดนด่าเป็นว่าเล่นเลยนะครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับง่ายๆหวังว่าทุกคนจะเล่นบีบีกันแบบศึกษานะครับมันสนุกมากเลยพูดเลยนะครับว่าสนุกโอเคนะครับสวัสดีครับ